เออ
มึงหอบเช็คไปมึงกับอะไรเพราะว่าเช็คมันซื้อมึง ฉันเลยบอกเลยว่าถ้าเซลล์ยังไม่โอนที่อย่าเพิ่งเดทเช็คเขานะ เพราะเช็คมันก็
มันก็เยอะอยู่
เยอะอยู่แต่ว่าเขาหมายว่าหน้าที่คงหอบเช็คเราไปไม่ได้หรอกเพราะถึงหอบไปเงินก็เข้าธนาคารของ
เออ
โครงการหมู่บ้านที่เขาสร้างให้เรา
นัตตี้อ่ะหอบไปแล้วไปธนาคารแล้ว
ออกไม่ได้
เออมันว่าได
ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่
ก็เลยเสียใจก็เลยเออกลับมาจ่ายค่าบ้านดีกว่า
ไม่ก็เลยหอบพนักงานธนาคารอ่ะไปหาบอสอยู่รายการวันนั้นอ่ะ
แล้ววันนั้นธนาคารกรุงเทพสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตผู้จัดการธนาคารนะมั้ง
กสิกรใช่ไหม
SCB ไทยพาณิชย์
เออ
ไทยพาณิชย์ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะโอ๊ยตายแล้วกูผู้สาวแดนน้ำกูไปหอบ
เออ ขอบคุณด้วย ธนาคารเออ SCB
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขา
อืม รังฟิวเจอร์รังสิต
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
แมน
แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
เพิ่น
วันนั้นน่ะธนาคารน่ะไปถึงเวิร์กพอยต์เลย
เพิ่นเรียนไปหาคนพูดเลย
ดูแลดีมาก
ไปแค่เอาลายเซ็นจึ๊กเดียว
สรุปปุ๊บไม่ได้ครับไม่ได้
ต้องไปอีกคือเก่า
เซลล์ใส่ชื่อผิด เซลล์เด็กหาเรื่องอยู่แค่นี้สิโอนมันน่ะฉันเมื่อยทั้งเซลล์ขายบ้านหลังนี่ฉันจะเดือเกิน
เป็นเบา
ใส่ซื้อธนาคารกับผิด ซ้ำซ้อนบางครับฉันโอนเงินโอนธนาโอนบ้านกว้านบ้านในกี่ละเอียดซ้ำกูก็ใจดีพนันละโอ้จะกระจับปุ้นปุ้นจะกระจับปุ้นปุ้นจะกระจับปุ้นปุ้นโรงแรมอะไรกูเราอีกสักหน่อยเชิญลูกค้าออกจากห้องนะครับเพื่อนบ้านเขาแบบรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
เออ รถไฟ เออ
ไม่เพราะฉะนั้นแล้ววันนั้นน่ะเนาะเหตุการณ์ก็คือวันนั้นนัตตี้เป็นคนเห็นเองเช็คที่เป็นคนยื่นเองแต่ผมบอกว่าทีมถือเช็คกูดีเด้อเฮียลงผืนอย่างเด้อ
แมน แมน
ถึงแม้มันเฮียเงินกับเขาน่ะพี่น้องจะได้กับเขามันแต่ว่าบ้านหลังเนี้ยประหลาดนะคือ
ก็หอบไปดีอยู่ อืม
เซลล์ต้องการปิดยอดเซลล์ว่าขอโอนบ้านก่อนสิ้นเดือนแต่บ้านยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอยู่กระโจกกระแตกเอากูก็บอกของสั่น
เอา
เพื่อนกับบัว
ไม่ผมก็พูดถึงว่า
มันก็เป็นมันเป็นปกติเลยการก่อสร้างเออ
แต่เขาดูแลเราดีตอนนี้เขาก็ดูแลเราดีคือบ้านมันเป๊ะหมดแล้วซ่อมหมดแล้วแต่ว่าก่อนจะโอนบ้านปกตินะการโอนบ้านนะคือบ้านต้องเรียบร้อยหมดก่อนแล้วช่างมาตรวจบ้านบอกว่าอะไรรู้ไหม
อืม
คุณบิ๊กอย่าเพิ่งโอนนะครับโอนแล้วจ้า โอนไปแล้ว
ตรวจไว้ก่อน
ประตูยังไม่ติดหน้าต่างยังไม่ติด เลยอะไรเงี้ย
กระเบื้องเป็นหุ้น
เราเป็นคนที่บอกไม่ซีเรียสเพราะเรามีใจที่จะซื้อแล้วก็ซื้อเลยจบ
แต่โครงการก็ดีแก้ให้ทุกจุด
แก้ให้ทุกจุดโครงการแบบเลิศมาก
มีประกันให้ด้วย
แมนเขามีประกันแบบรายปีให้เลย
เออ
อะไรนี่โอ้โห
อุ้ยมีพูด้วย
เขาห้ามจุดพลุไม่ใช่ช่วงนี้จุดในโทรศัพท์ได้ไหม
เดี๋ยว จุดโทรศัพท์ได้อยู่ครับ
จุดได้เขางดจุดพลุ เครื่องใช้ไฟฟ้าคือตอนนี้บ้านหลังนี้ขาดหม้อนะเครื่องน้ำร้อนเครื่องน้ำอุ่น
น้ำอุ่นทีวีตู้เย็น
ตู้เย็นไง
ไมโครเวฟขาด
ตู้เย็นทีวีเครื่องซักผ้า
ตู้เย็นขาด
แล้วก็
แบรนด์ไหนอยากเป็นสปอนเซอร์แบบตู้เย็นไมโครเวฟ
อ่า
เครื่องล้างจานเครื่องอบผ้า
เครื่องอบผ้า
เครื่องอบซาวน่า
หือ สระว่ายน้ำไง สระว่ายน้ำเราว่ายหลังคลองหลังบ้านก็ได้
เอาทุกอย่างครับ
นั่นแหละ
ขาดทุกอย่าง
เนาะก็เลยนี่แหละที่เป็นคนไปจ่ายเช็คเองเนาะก็คืออันนี้
แมน
FC ถามมาจะได้ไม่ดอก FC จะเด่นค่าอุ้ยซื้อสดนะแต่ว่า
เป็นพยานได้นะแต่ถ้าเป็นเงินสดผมก็จะเป็นกระเป๋า
มันคือความภาคภูมิใจถ้าคนฟังแล้วยินถ้าคนฟังแล้วเขารักเราอุ้ยดีใจน่าเก่งด้วย
อืม
ถ้าคนฟังแล้วเขาสั่งเราเว้ยสวัสดีครับมาเบานอมีสองอย่างเท่านั้นบ้างแล้วเราเลือกจะฟังจากคนไหนแค่นั้นพอจะฟังจากคนที่เขาแบบว่าชื่นชมเราหรือจะฟังจากคนที่เขาแบบว่าสั่งเราเลือกเอาเลือกเสียบเอา
ซ้ำนี่ก็มาอ่านอุ้ยมีเงินซื้อเขาบนนอกแบบนี้
แต่นัตตี้หลายครั้งแล้วนะที่ถามบอบบี้หลายครั้งว่าถ้าเกิดเบสคำสิงอ่ะจะซื้อตัวไปอยู่ด้วยอ่ะจะไปไหมให้ไปไหมเราก็เลยบอกว่าถ้าเขาให้เงินเดือนเยอะกว่ามึงก็ไปสิมึงรออะไร
เออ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 
มึงจะรอกูทำไม
เอา สิไม่ได้ไปมือมือดิ
ก็
มึงจะมารออะไรมึงจะมาให้กูลำบากทำไมมึงไปเลย
นี่แหละ
กูพยายามลดต้นทุนพนักงานอยู่แล้วมึงไปเลย
เออ
ถ้าเขาให้เยอะให้กว่าก็ไปเลยเพราะว่าอนาคตเดียวกูแน่นอนนะตี้
ทำไม
โอ้คือตั้งแต่
ยังไงกูก็บอกถ้าไปอยู่กับแม่คำสิงอ่ะมึงไปขับรถเขาอ่ะไปเจอ นักธุรกิจนักดารามึงได้ไปขับเจอคนดีๆกับกูนะ
ไม่ได้ไปไม่เป็นพูดไทยไม่คล่องแบบนั้น
เออ
ไปไม่เป็นอย่างนั้น
มึงจะมาขับรถให้เพื่อนฟินแลนด์อยู่นี่ไปแต่หลังห้างบุกขี้ตมทุกวันอยู่นี่แบกของขึ้นอยู่เวทีอยู่นี่
<laughs> นี่แหละมันลูกทุ่งดี
อนาคตกูมันสั้นนะมึง
เอา
แต่อื่นมันก็ยาวอยู่
เออมันลูกทุ่งดีแบบนี้แหละชอบ
บอกเอามึงไปขับอะไรแต่ละขับไปเขากองไทยเราออกมากบอกใครบอก
อืม
อยู่ในตึกอยู่ในอันอโศกอยู่ใน
งานกู
ทำไม่เป็นเขิน
เออ
กรุงเทพเด้อ
ทำไม่เป็นเขิน
ไปน้ำเนี่ยจ้าเขานะแปลได้บอสอือผมขอโทษจริงผม
เราต้องพูดไทยด้วยนะ
ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ซื้อบ้านอยู่กรุงเทพเนาะแฟนคลับคนกรุงเทพก็มาติดตามเยอะพูดคนแบบว่าบอสครับพูดภาษากลางได้ไหมเวลาทำอะไรก็ไม่ได้เข้าใจด้วยมุกอะไรก็ไม่เข้าใจสิเมีย
เออ ไม่ขนาดคนใต้ฟังเราไม่รู้เรื่องเขายังฟังเราตลอดเวลาเลยเขาฟังกันซื้อ
ว่าแมนกูเขาจะอยู่ในวาการที่กูเลยมุกแบบว่ามุกของเขาแหละกับคนเบิงส่วนกลางภาคกลางเหมือน
อืม
FC B คำสิ FC BB อ่ะด้อม BB เนี้ยเขาเป็นคนภาคกลางเขาก็ไม่ได้เข้าใจมุกอะไรที่เราพูดบางทีนะ
อำนวยความสะดวกเขาหน่อย
เนียน
เออหน่วยเนี่ยก็เลยเราต้องสืบภาษามุกภาษากลางอะนะบางที
ภาษากลางต้องไปเรียนรู้แล้ว
เมื่อก่อนนั้นรู้เขากับพยายามบอกมันเป็นภาษาไทยแทนล่ะ
แต่ว่าเป็นยังไงบอกเราเล่า
พูดไม่คล่องใช่ พูดไม่ถ่อง
ดื่มน้ำอะไรครับน้ำอมฤตยู พูดช้านิดๆเขาบอกโอเคแค่พูดช้าลงก็จะเข้าใจได้แล้วเนาะ
เนียนครับ
อ๋องั้นยากครับ
เนี่ยไม่เข้าใจแต่ชอบฟัง เพราะพูดให้ช้าก่อนบอสก่อนจะพูดไทยเขาบอกโอเค พูดกลาง
พูดไป
อุ้ยแต่มึงนั่นเบคครับสิ่งกับทำลุนเดอร์
อะไรดู
เอ
เออ
อพนะ
แต่นางก็พูดได้นะ
นางพูดได้
มือนั้นนั่ง
ก็พูดได้อยู่บางคำอยู่เออ
บอกอีสานหลายคำเลย
มันออกมาเยอะมากแล้วนะ
ใช่
<laughs> วันที่ไอ้ขนาดฉันว่าเอ๊ะหรือว่าเริ่มออกมาแล้ว
นางได้อยู่นางได้อยู่
เบคครับสิ่งเริ่มแค่เรียกราวแล้ว
แค่แรก
ซึมซาบซึมซับ
ก็ซึมซับมาจากเพื่อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละเอาไปหาไรหาดเขาอยู่นั่น
เพิ่งเจอดราม่าตัว
อืมฮะ
ว่างก่อนอ่ะฉันว่าสู้ๆนะไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
ทำอะไร
ก็หลากหลายเลยถ้าอยู่ใกล้เพื่อนพี่เรนก็ต้องมีบ้างเลยดราม่า
เมาส์น้องเก่งมาก
ไม่เมาหรอกเพื่อน
<laughs>
แค่แรกว่าอะไรแค่แรกคือโผล่มันโผล่ออกมาจากสมมติว่าเสื้ออันนี้มันแค่แหลกมากด้วยเสื้อในโผล่นะ
แค่แรก
ยี่ห้อเสื้อมันแค่แหลกมาคือมันโผล่
อืม
เบสมาไหมคะพรุ่งนี้รอติดตามว่าพรุ่งนี้จะเจอเบสคำสิงที่บ้านเจนนี่ไหมเอาคือบอกเลยวันนี้ ก็เราก็รอติดตามแหมก็รอติดตามแหม
ก็ รอดูก่อน ใช่
บอกเร็วอีดีท่านเบสพูดว่าอันเบสพูดว่าอัน
อัน
อันนี้แหมอันนั้นอันอัน
อันนี้ไหมเธอ
มือนี่ อะไรนะแค่แรก มือนี่ผู้ใดมีขนในพี่น้องผู้ใดอยากกำจัดขนเขาเมนเขามา ผู้ใดอยากกำจัด
เข้าสู่ช่วง
ผู้ใดมีขนแน่
<laughs> คุณเลยมีคนถามหน่อย
ฉันตกใจนะเอาวันนี้จริงตกใจตอนแรกว่าจะมามือเนี่ยก็ซื้อมือเนี่ยมาขายของอ่ะพี่น้องแต่ว่ามือเนี่ยเขาต้อง
เข้าสู่ช่วง
ช่วง
ไม่ให้ยอดแข่งกัน
คนอะไรบอส
ข่อยเคยใส่อันนี้ข่อยเคยซื้ออันนี้ให้เคยใช้ให้คนที่เรารักใช้
นั่นแหละ
เพื่อจะเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนเก่า อันนั้นเก่าอันนี้เก่า
อันนี้เก่าเออ
เราก็หวังดีแหมเราตกใจตอนแรกอ่ะเราตกใจเอ้า มันก็แบรนด์ที่กูใช้อยู่นี่หว่าแล้วเพิ่นไม่ให้ฉันขายมือนี่ฉันใส่อยู่แล้วแหม เมื่อบอกว่าต่อให้เขาไม่ได้จ้างวันนี้ฉันก็ใช้อยู่แล้วฉันก็เลยตกใจเอ้า
ใช่
คอสมิกเหรอใส่อยู่แล้ว ใส่อยู่แล้วนี่อันนี้ออกมาดีๆไปละ
จะมีเวลา
คอสมิกแล้วนี่
อ๋อถือบออันเอาถือบอ
คอสมิก
เอา
คอสมิก
คอสมิกเอามัน
คอสมิก
ภาษาอีสานมันเป็นอย่าง
คอสมิก
in English cos
คอสมิก
Cosmic in English cosmic คอยบอกภาษาเล่าเนาะมันก็เนี่ยแหละเห็นไหมเราไม่อยาก
ได้ยิน คนอะไรบอส
ไม่ใช่เวลาเราอันนั้นแหม
อืม
เราอยากเอาป่าดงพงไพรออกนะแหม
ปาดู
จริงๆมันไม่ได้ตะกี้เขากับนิยมมีโกนเนาะมันกับ
แมน
สุยเนี่ยกับ
ก็โกน
อาบน้ำแต่ละมือกูกับเต็มแต่มันสุยมีดโกน
อะไร
มาได้บอนี่มาได้บอนี่
มันสวยอะไรนี่
อันนั้นล่ะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เนี่ยเวลาเราใช้มีดโกนมันจะเวลาเราใช้อันนั้นโกนเนาะมันจะแบบว่า
อันนั้น
แสบ
แมน
เอาอย่างนี้ ใครมีปัญหาเรื่องกับการขนตามร่างกาย ผมแบบเป็นคนโชคดีที่ว่าตามแขนผมไม่ค่อยมีขนผมพูดเสมอไม่ได้ตัวนะไม่ได้ว่าไม่ได้บอกว่าแขนฉันเรียบเพราะฉันใช้ตัวนี้ไม่นะฉันไม่มีขนอยู่แล้วแต่ว่าฉันมีขนตามจุดซ่อนเร้นคือรักแร้คือแบบว่า
ตรงนั้น
อันนั้นอัสปาร์เทตรงนั้นน่ะมันก็จะมีอยู่แล้ว
มีเยอะไหม
อัสปาร์เทตตรงนั้นน่ะ
มันมีเยอะไหม
มันเยอะ
เหรอ ก็ตอนนี้ล่ะ
ก็เยอะเพราะแล้วตรงนี้มันไม่มีอยู่แล้วไม่เคยมีนะแต่นัตตี้จะมีนัตตี้โชว์มีไหมนัตตี้จะมี
เออ
เอ
เห็นไหม
นี่
อเห็นปะล่ะเห็นปะ
นัตตี้จะมี คนรักแร้ก็เยอะพี่น้องมือนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้
For in English
คอสมิก
cosmic ยากโอ้โห
yeah
เราก็อ่านตามภาษาชาวบ้านเนาะ cosmic พะนะ
you can call cosmic
กดใส่ต้องตัวมาถือ ใช้จริงถ้าไปดูคลิปเก่าก็เคยดีก็เคยยื่นให้กับไอ้
ดี
ฮะ
ก็เคยยื่นให้กับ
โอ้ ย
ให้เคยยื่นกับเพื่อนๆใช้แล้วก็
ไม่เป็นไรมันตกเราอยู่
แต่ไม่คิดว่าวันที่เราเคยใช้เพื่อนเขามาขายไปเมื่อนี้ไหมพี่น้อง
เออ
เขาก็เคยใช้มาหลายปีเรียวเมียเนาะ เอาอย่างนี้ใครเคยเห็นยี่ห้อนี้มั่งใครเคยเห็นตัวนี้มั่งเมียนมาใครเคยเห็นตัวนี้มั่ง
ต้องฝากอยู่ไหม
กลับด้านกล้องกันแป๊บนึง แป๊บ
ติดกล้อง
ใครเคยเห็นยี่ห้อนี้มั่งครับใครเคยเห็นมั่ง
ที่เราเป็น
ปักไปนะปัก
ปรับแล้วตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว บอสอย่าปักตะกร้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งแป๊บนึงได้ไหมอย่าพึ่งปักให้ไปบอกก่อน
เคยใช้ครับเอามีคนเคยใช้ด้วย
ใช่
ลูกค้าก็มี
มื่อนี้ไฟกสิมาทดสอบกับตัวเจ้าของเองครับ
เอ
อุ้ย
อ
เคยค่ะใช้ดีมาก
อย่าเพิ่งไปเอาอันนี้ก่อน
เอาไหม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 
เอาเก็บไว้ใครอยากเห็น
เออ
เอา
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใช้
ถอดเสื้อ
บ้านฉันไม่เคยมาทำอะไรอย่างนี้ให้คุณดูนะ
คือคุณคืออะไรคนอยู่แล้วไม่ใช่เฟิร์น ใครอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำจัดขนจุดซ่อนเร้นค่ะ
เฮ้ย
มา
ไปยืมของอะไรกันไปสู้ซะเดี๋ยวไปสร้างเขามาใส่หน่อย
เจอจนเลยว่า
กูเราคือไผ่
ใครอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำจัดขนจุดซ่อนเร้นนะคะรอติดตามเลย
วันไหน
วันนี้ถ้ายอดถึง
มัน ตอนนี้แหละ
วันนี้เอาโชว์หยอดในวันนี้
โชว์เดี๋ยวจะรู้
เขาไม่เครื่องโชว์หยอดบ่พี่บ่มี เอาบ่มีเข้ากัน
ก็เป็นต่อของมัน
เขากับโชว์ในตะกร้ามันก็จะขึ้นนั่นเดียวนะมั้ง
อ่ะขอฮอตอ่ะขอฮอต
ขอฮอตเนาะตะกร้าขึ้นเลยไหม เอาก่อนวันนี้เป็นเขาเรียกว่ากำจัดขนแบบสมัยใหม่พี่น้องผู้เฒ่าใครตอนนี้คนสมัยก่อนคือรักแร้ต้องใช้แหนบต้องใส่อันนั่นโกนออกต้องใส่อุ้ยอันมันลกอันคนกินได้แอันแม่นั่นล่ะบักหลาคำแพง
ใส่ลานสิ
โอ้ยมันหมดสมัยแล้วมันหมดสมัยแล้วอันนี้คือใครมีขนรักแร้กำจัดขนได้ดีมากโดยนะครับผมบอกเลยว่าบ่ต้อง เอาอย่างนี้ ใครยังใช้การใครยังหลบขนรักแร้แบบใช้ไอ้แหนบอยู่
เขาบอกว่านัตตี้ดีกว่าของบอสจะหัวใจวาย
ต้องถอดเสื้อเหรอ
ของมาตีพอจะไม่ให้กันเป็นย่าน
ไม่ ไม่
นัตตี้อาจจะสมัคร
มันถอดเสื้อไม่ได้ใช่ไหมมันถอดเสื้อไม่ได้ติดต่อมัน
แต่ต่อได้ค่ะแต่ไม่ให้เห็น
อ๋อ
อ่า
ฮอนอ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเทปดำมาปิดไว้ก่อนก็ได้ครับ
ฮานี้ ไม่กูไม่มีอยู่แล้วกูเป็นคนไม่มีหัวนม
อ๋อฮะ
เอา
บอดเหรอคะ
มันบอด
อ่ะงั้นเรามาดู
ในใจเราไม่บอดนะ
เราไม่กำจัดคนแล้วเราจะมาดู
อายอยากอายนะเขาว่ายังใช้อันนั้นโกนอยู่ยังใช้อุปกรณ์แบบเดิมๆอยู่เอาอย่างนี้หมดสมัยแล้วมันหมดสมัยแล้วแบบว่าในการแบบว่าจะมาใช้อันนั้นอันนี้กูอันนี้คือฉีด แซ่ไปบ่เกิน8 นาทีหาที่พี่น้อง5 ถึง 8 นาทีแล้วแต่คนดกไม่ดกเนาะคนจักรแล้ดกเนี่ยกับคนขี่จักรแล้ดกเนี่ยกับสีหลายนะยังน้อยแต่ว่าขวดหนึ่งใช้ได้นานนะพี่เนาะ
ใช้ได้นานค่ะ
โดน เออ
ขวดหนึ่งก็ประมาณ
2 ถึง 3
เอาอย่างนี้ผมขอบอกว่าปกติผมเคยซื้อใช้เนี่ยเกือบ400นะ แต่วันนี้ถ้าไลฟ์สดผมขอราคาแบบตะโกนได้ไหมพี่
อ่า
เออปกติผมใช้เกือบ400 400กว่านั่นแหละบางมือกับตะกี้กับ420 300นิดๆบอกหรือ390บอกหรือ398บอกตะกี้วันนี้ผมขอราคาพิเศษไหมพี่ทีมงานเราให้เท่าไหร่อะพี่
ได้ค่ะได้
เอาแบบลดซักแบบ จาก390ได้เท่าไหร่พี่เอาขอราคาแบบ ไม่เสียชื่อเสียงผู้บ้านฟินแลนด์
อ่ะราคาปกติเท่าไหร่คะราคาปกติ
390
390 ถ้าเข้าไลฟ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วห้ามขาย390
แต่วันนี้ ให้ราคานี้เหรอพี่
ได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
จาก
290 บาท
มีคูปองจาก TikTok ด้วย
อ่ะเหลือเท่าไหร่ก่อน390เหลือ
290แต่ว่าตะกร้ามันมีคูปองนะ
ฉันได้224 บาท
แต่ว่าตะกร้ามีคูปองนะ นักตีถือแต่ว่าตะกร้ามีคูปองนะบางคนได้244 บาทก็มี
ใช
พี่น้องมันกับจะคนดีหรือคอยการันตีคอยใส่คอยเป็นคนแบบชาวยุโรปเนาะเมื่อกี้คอยกระสีนิยม
่ บ้านอย่าก่อน
ชาวยุโรป
บ้านเป็นคนไทยไม่ใช่คนไทยอยู่ยุโรปกี่ปี
ไม่ใช่คนไทย แล้วเวลาเราคบใครรักใครเนี่ยเราจะบอกว่าต้องใช้ตัวนี้นะเพราะว่ามันเรารู้สึกว่าเวลามันเมียนั้น
สาม
มันไม่เออมันบ่ได้อีกมันบ่ได้เจ้ามัน
มัน ไม่ เออ
การสัมผัสมันจะดีขึ้น
ไม่สะอาดคือคนฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่มีนิยมในการมีขนในร่างกายไม่จะเป็นรักแร้หรือข้างล่างข้างบนเขาจะไม่มีเลยมันจะบอกมีว่าคนยุโรปหรือว่าคนทางทวีปพวกคุณเขาจะว่าถ้ามีขนมันไม่สะอาด
ใช่ อืม
มันสะสมแบคทีเรียเรื่องกลิ่นเรื่องไม่จะเป็นตรงนี้มันมีกลิ่น ฝรั่งเขาโกนขนรักแร้ดิพวกฝรั่งนะอันนั้นเขาก็โกนเบิดบ่มีไปเบื้องหนังได้ไปเบื้องหนังในเน็ตได้
ใช่
ก็ดูหนังอยู่ตอนนั้นนะมันก็อยู่
มันจะไม่มีเขาจะไม่นิยมตรงนั้นแต่บ้านเรามันจะเป็นแบบ
เขาโกนทอดหัว
เป็นพุ่มเป็นพวงขึ้นน่ะ
ไม่
อันตรายเหม็น <laughs> เอามาใช้
สมัยก่อนเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะถ้าเกิดไว้ขนจักรแลเนี่ยคือแม่นเท่แต่อย่างนี้คือผู้ชายกำจัดขนจักรแลกำจัด
โอ้ยเขาเล่นฟิตเนสเขาอันนี้แล้วเราจะฉีดยังเราจะเฮราคายัง
ใช่คลีนหมดนะฮะ
เราจะเริ่มยัง
ติดอะไรตรงไหน
อ่ะไหนทดสอบก่อนเอา ขอแขนนัตตี้ก่อนได้ไหม
Cosmic we have Cosmic now เอาก่อน จะไปรักแร้เนาะมาเราตรงกลางก่อน
ใช่ใช่ใช่ทดสอบก่อน
โอเค
แม่แซมก็ต้องแขนแม่แซมก็แขนเยอะนะไม่เอาแม่มาแม่แซมมาเอาทีมงานเราใกล้ตัวเรานี่แหละ
ก่อนใช้เขย่าแรงๆได้เลยค่ะ
ก่อนใช้ขยับแรงๆนะครับ
เอา
ก่อนใช้ขยับแรงๆ
เขย่าอะไร
เขย่าขวด
นี่ไง
วิอันนี้
ไม่แซมเป็นป่าดงดิบเลย
อันนี้คือ อันนี้